สวัสดีค่ะ พี่แอนนะคะ จากเพจ VG card shop ก็กลับมาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้พี่แอนมาพร้อมกับชุด VBT 07-2 นะ เป็นชุดเสริม booster deck ของ โนว่า แกรปเปอร์ นะคะ กับ Angel Feather นั่นเอง ก็อันนี้นะคะเป็น booster deck มีกล่องละ 1 ใบนะ เป็น Angel Feather 14 ใบ แล้วก็ โนว่า แกรปเปอร์ 24 ใบนะคะ ก็เดี๋ยวจะมาอ่าน skill เต็มๆกันเลยสำหรับชุดนี้นะ ถ้าน้องๆอยากรู้แล้วว่า deck นี้จะเก่งขนาดไหนนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ แล้วก็กด Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆค่า Subscribe ด้วยนะ เวลาพี่แอนมีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้เห็นก่อนใครเลย ถ้าพร้อมที่จะดูแล้วแล้วก็ไปดูกันเลย
เสื้อการ์ดไฟเตอร์ VG Card Shop สุดเท่ เนื้อผ้านิ่มใส่สบาย สั่งซื้อได้แล้วที่ vgcardshop.com
ก็เริ่มต้นด้วยตัวหน้ากล่องนี้นะคะ เป็นแบบฟอยล์นะ เป็นของ Angel Feather นั่นเอง กับ Freezing Gunner เป็นการ์ดเกรด2นะคะ auto vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามจากบนมือ soul blast 1เลือก rear guard ของคู่แข่ง 1 ใบ นำ unit นั้นเข้า damage zone คู่แข่งเลือกการ์ดจาก damage zone ตัวเอง 1 ใบ ฟื้นฟูการ์ดใบนั้น โอ้ก็เหมือน retire คู่แข่งแล้วก็เอาไปปินอยู่ใน damage zone ได้เลย auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1 unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน damage zone ของคู่แข่งทุกๆ 1 ใบจนจบการต่อสู้ ถ้ามี damage zone หงายหน้าเยอะๆ ก็นี่บวกพลังเยอะเลย นี่ไงปืนเพียบเลยนะคะ แล้วก็มาถึง VR กันบ้างนะคะ เป็น VR เกรด3ผู้เยียวยาแห่งจักรวาลเอลโกดีเอล auto vanguard เมื่อลงสนาม counter blast 1เลือก rear guard ของใครก็ได้ ไม่เกิน 2 ใบนำการ์ดเหล่านั้นเข้า damage zone ของเจ้าของ ถ้านำเข้า 1 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับ critical บวก 1 จนจบ turn คุณและคู่แข่งเลือกการ์ดจาก damage zone ของตัวเองตามจำนวนการ์ดที่ถูกนำเข้า damage zone ด้วยความสามารถนี้ฟื้นฟูการ์ดเหล่านั้น auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 ตามจำนวนการ์ดที่หงายหน้าอยู่บน damage zone ของคู่แข่งทุกๆ 1 ใบจนจบการต่อสู้ Angel Feather ก็เป็น clan ที่เล่นกับ damage zone นะ Aesthetic Visual Shima P-Cell auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของคู่แข่งใน turn นี้ จนจบการต่อสู้ unit นี้ได้รับพลังบวก 10,000 ถ้าใน soul คุณมีการ์ดเกรด3ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณ 1 ใบ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือได้ โรงพยาบาลเคลื่อนที่ฟีเทอร์พาเลส auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี soul blast 2เกรด3 คว่ำการ์ดทั้งหมดบน damage zone คุณ จนจบการต่อสู้นั้น unit นี้ได้รับพลังบวก 20,000 critical บวก 1 และคู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากบนมือลงช่อง guardian ได้ นี่โรงพยาบาลเคลื่อนที่ขนาดใหญ่ ตีทีโหดโหดเลยนะ2ขีดนะคะ Thermometry Angel Continue rear guard ใน turn คุณ ถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้า Damage Zone คุณใน turn นี้ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 Continue rear guard ใน turn คุณ ถ้าเคยมีการนำการ์ดของคู่แข่งเข้า Damage Zone ของคู่แข่งใน turn นี้ก็ได้บวกอีก 5,000 มีของเราเข้าก็บวก 5,000 มีของคู่แข่งเข้าก็บวกอีก 5,000 นะ แต่บวกครั้งเดียวเนาะเป็น
Okay.
skill continue นะคะ ไม่ได้เป็น skill act เนาะ ถ้า skill act ก็คือแบบทุกครั้งที่เข้าก็จะได้ แต่อันนี้เป็น skill continue นะคะ ก็คือเช็คแค่ว่า turn นี้มีหรือไม่มีนะคะ Electrical Helper auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี ถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้า damage zone คู่แข่งใน turn นี้ นำ unit นี้เข้า damage zone คุณ ฟื้นฟูการ์ดจาก damage zone ตัวเอง 1 ใบ Hygienist Angel Continue rear guard ต่อจำนวนการ์ดบน damage zone ของคุณทุกๆ 1 ใบ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 Helpful Intendant auto เมื่อถูก ride ทับนำการ์ดใบนี้เข้า damage zone คุณในสภาพคว่ำ call การ์ดจาก damage zone ของคุณ 1 ใบลงช่อง rear guard Continue rear guard ถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้า damage zone ของคู่แข่งใน turn นี้ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 Scanning Operator auto rear guard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้ boost ถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้า damage zone คู่แข่งใน turn นี้นำ unit นี้เข้า soul จั่วการ์ด1ใบทิ้งการ์ดบนมือ 1 ใบ Prime Plaster อันนี้ก็เป็น PG นะคะ Perfect Guard เมื่อลงสนามก็ได้จั่ว1ใบทิ้ง1ใบได้ Scalpel Angel Continue rear guard ถ้าคุณมีการ์ดบน Damage Zone 3 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับความสามารถ Intercept และพลังบวก 5,000 Marking Celestial Arabaki auto rear guard เมื่อลงสนามจากบนมือทิ้งการ์ดจากบนมือคุณ 1 ใบ นำการ์ดจาก Damage Zone 1 ใบขึ้นมือคุณ และนำการ์ด 1 ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณเข้าสู่ Damage Zone ในสภาพคว่ำ Dispense Angel Continue rear guard ถ้าเคยมีการนำการ์ดใบใหม่เข้า Damage Zone คุณใน turn นี้ unit นี้ได้รับพลังบวก 10,000 Pinky Dentulis อันนี้เป็น Critical Trigger ก็ Angel นะ ชุดนี้ก็คือยังเล่นไม่ได้นะ มีแค่คิใบเดียวเองนะคะ ก็ถ้าจะเล่นต้องไปเสริมกับชุด VEB 0 3 มังกรหมัดยุทธ God Hand Dragon มาที่โนวาแกปเปอร์กันบ้างกับการ์ดสุดโหดนะคะ Continue Vanguard พลังที่ได้รับเพิ่มจากความสามารถของ front trigger ที่คุณได้เช็คพบจะเพิ่มขึ้นอีก 10,000 ก็ถ้าได้ front นี่คือจากเพิ่ม 10,000 แถวหน้าทั้งหมด ก็กลายเป็นเพิ่ม 20,000 แถวหน้าทั้งหมดนะ ก็เป็น deck ของ front trigger นั่นเอง auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณ 1 ใบ จนจบการต่อสู้นั้น unit นี้ได้รับ drive บวก 1 ถ้า vanguard ของคู่แข่งเป็นเกรด3หรือสูงกว่า ได้รับ critical บวก 1 เพิ่มเติม เมื่อโจมตี counter blast ทิ้งมือ 1 ก็คือ ถ้าคู่แข่งเป็นการ์ดเกรด3ก็คือได้บวก1 cri บวก1นะ ตี 3 ได้2 cri เลย Sword Trooper Equitis auto vanguard เมื่อจบการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี counter blast 2 stand rear guard ทั้งหมดของคุณที่เป็นพลัง 20,000 หรือสูงกว่า Power Trooper Sing auto rear guard 1ครั้งใน1 turn เมื่อ unit นี้โจมตี counter blast 1ทิ้งการ์ดจากบนมือคุณ 1 ใบ จนจบการต่อสู้นั้น unit นี้ drive -1 และจะทำการ drive check ในการต่อสู้นั้น โอ้ drive rear guard ได้ด้วยเหรอ โอ้ เป็น rear guard ที่ทำการ drive check ได้นะ โหดมาก ๆ เลยนะ บากาบูทแบมมอส auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี ถ้าคุณมี unit 7 ใบหรือมากกว่า unit นี้ได้รับพลังบวก 15,000 จนจบการต่อสู้ Fusing Striker Continue rear guard หรือ vanguard พลังที่ได้รับเพิ่มจาก front trigger จะเพิ่มอีก 5,000 ก็เป็นเปิด front ได้ได้ 15,000 นะ แล้วก็ auto vanguard หรือ rear guard เมื่อลงสนามดูการ์ด 5 ใบบนสุดจากกองการ์ดคุณนำมังกรมัดยุทธ God Hand Dragon จากในนั้นไม่เกิน 1 ใบ แสดงและนำขึ้นมือสลับกองการ์ด แล้วก็ทิ้งการ์ดในมือ 1 ใบก็มาหา God Hand Dragon ได้ Fever Rocketer Continue rear guard ในการต่อสู้ที่ unit นี้โจมตี vanguard unit นี้ได้รับพลังบวก 3,000 auto เมื่อ unit นี้ intercept ในการต่อสู้ที่ vanguard ของคุณถูกโจมตีอยู่ soul blast 1 unit นี้ได้รับการ์ดบวก 10,000 จนจบการต่อสู้ Cannon Trooper Huskal auto rear guard เมื่อมังกรยุทธ God Hand Dragon บน vanguard ของคุณโจมตี counter blast 1จั่วการ์ด1ใบ กายกาย X2 auto rear guard 1ครั้งใน1 turn เมื่อคุณ drive check พบ front trigger สามารถ stand unit นี้ได้ Stylish Hustler auto vanguard หรือ rear guard เมื่อ rear guard ใบอื่นของคุณถูก retire ด้วยความสามารถของการ์ดคู่แข่ง soul blast 1นำการ์ด1ใบที่ถูก retire กลับขึ้นมือ Auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี unit นี้ได้รับพลังบวก 3,000 ตามจำนวนการ์ดบน damage zone ทุกๆ 1 ใบจนจบการต่อสู้ ออสเพนเจอร์เซลนอย auto vanguard หรือ rear guard 1ครั้งใน 1 turn เมื่อคุณ drive check พบ front trigger unit นี้ได้รับ critical บวก 1 จนจบ turn ควาทอนไลเกอร์ auto rear guard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard soul blast 1จั่ว1ใบ อันโนนอดัมสกี้ auto rear guard เมื่อลงสนาม counter blast 1 stand rear guard ใบอื่นของคุณ 1 ใบทำการโจมตี vanguard ของคู่แข่งด้วย unit นั้น เมื่อจบการต่อสู้ ถ้าการโจมตีนั้นไม่ hit stand unit นี้ ช่างเครื่องส่วนตัวสตอจีนี่ auto rear guard เมื่อคุณ drive check พบ front trigger unit นี้ได้รับพลังบวก 10,000 จนจบ turn นี่จิ๋วแต่แจ๋วนี่ กันทรูเปอร์เคลฟเทส auto rear guard เมื่อคุณ drive check พบ normal unit ถ้า vanguard ของคุณเป็นมังกร หมัดยุทธ God Hand Dragon counter blast 1 retire unit นี้ vanguard ของคุณ drive บวก 1 จนจบการต่อสู้นั้น ตาไฟเตอร์ซิลเวอร์ฟิส Continue vanguard หรือ rear guard พลังที่ได้รับจากความสามารถของ front trigger จะเพิ่มอีก 5,000 auto vanguard เมื่อ unit นี้โจมตี hit vanguard จั่วการ์ด1ใบ ทิ้งการ์ดจากบนมือ 1 ใบ Rolling Extender Continue rear guard ใน turn คุณ unit นี้ได้รับพลังบวก 5,000 Continue rear guard unit นี้ไม่สามารถโจมตี rear guard ได้ และไม่สามารถ boost ให้กับ unit ที่โจมตี rear guard ได้นะ ต้องตี vanguard ไม่ก็ boost ให้อะไรก็ได้เนาะไปโจมตี vanguard นะ
Okay.
แต่ก็ถือว่าพลังเยอะเนาะพลัง 13,000 เลยกริดเบงกอ auto rear guard เมื่อลงสนาม คุณสามารถแสดง front trigger จากบนมือคุณ1ใบ และนำไปไว้ใบบนสุดของกองการ์ดคุณได้ โอ้ ก็คือเอา front ไปเตรียมรอเช็คเลยนะเนี่ย Fighting Referee อันนี้เป็นเกรด1นะพลัง 9,000 ช่างเครื่องมากความสามารถสเปคานิกเป็น Perfect Guard นะคะ เมื่อลงได้จั่ว1ใบทิ้งการ์ด1ใบ Full Moon Muscle auto เมื่อถูก ride ทับจั่วการ์ด1ใบ ถ้า vanguard คู่แข่งเป็นเกรด1หรือสูงกว่านำ Quick Shield 1ใบขึ้นมือ Critical Trigger Shining Lady 3 Minutes Draw Trigger Turbo Riser Front Trigger War Boy Heal Trigger นะคะ นี่ก็ 4 กล่องเล่นได้เลยเนาะสำหรับ โนว่า แกปเปอร์ นะคะ มีตัวเริ่มมี trigger ครบ 4 แบบเลย มี Accel ให้ด้วยนะ Accel 1 1 ใบ Accel 2 1 ใบ Protect 1 กับ 2 อย่างละใบนะคะ แล้วก็มี Quick Shield แล้วก็มีการ์ด reprint แก้เทคของยูกินะแบ่งบีมด้วยนะคะ และนอกจากนี้ในกล่องก็ยังมีการ์ดสุ่มฟอยล์หลังกล่องนะ ก็สุ่มจาก 6 แบบนี้นะคะ ก็ไปลุ้นเอาว่าจะได้แบบไหนนะ ก็มีผู้เยียวยาแห่งจักรวาล เอลโกดีเอลของ Angel Feather มี 3 แบบนะคะ Pinky Denturis แล้วก็ Drakis Angel มังกรหมัดยุทธ God Hand Dragon Turbo Riser Front Trigger แล้วก็ Shining Lady Critical Trigger นะคะ ก็พวกนี้น้องๆสามารถสั่งซื้อได้นะ ใน 1 กล่องมีแบบละ 1 ใบนะ ถ้าจะเล่น Angel ก็คือซื้อ 4 กล่องหรือซื้อแยก clan นะคะ แล้วก็เอาไปเสริมกับชุด VEB 03 ก็จะจัด deck เล่นได้นะคะ ก็เป็นสายแบบเล่นกับ Damage Zone ส่วน deck ของ โนว่า แกรปเปอร์ นะ ซื้อ 4 กล่องหรือซื้อแยก clan ชุดนี้จะเล่นได้เลยนะ จัด deck เล่นได้เลยการ์ดครบแล้วนะคะ แต่ว่าถ้าอยากให้เก่งขึ้นนะ
Okay.
ก็เอาไปเสริมกับพวก VEB 07 VEB 06 แล้วก็ VBT 01 ได้นะคะ ซื้อเป็นกล่องหรือซื้อแยก clan ก็ได้ มีสินค้าให้เลือกมากมายนะคะ ลองเข้าไปดูก่อนได้ที่ vgcardshop.com ถ้าหาอะไรไม่เจอหรือว่าสงสัยตรงไหนก็ทักมาถามทางเพจ Facebook หรือทาง LINE ของ VG Card Shop ได้เลยนะคะ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด
Okay.
Subscribe เป็นกำลังใจให้กันนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งกิ๊งๆข้างๆ Subscribe ด้วยนะ เวลาพี่แอร์มีคลิปใหม่ๆมาก็จะได้เห็นก่อนใครเลยสำหรับวันนี้ต้องไปก่อนแล้วค่ะ พบกันใหม่กับคลิปหน้า บ๊ายบาย